ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวมารีวิวนะครับเจ้า Commuter นะครับปี 10 นะครับป้ายฟ้าแท้กำเนิดนะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับสีสวยบางเดิมนะครับคันนี้ได้เดิมทั้งคันนะครับ เดิมจ๋านะครับมีตกแต่งนะครับมีชุด ครอบฝากระโปรงนะครับ กันชนนะครับหน้าหลังนะครับ สีสวยบางๆนะครับ รถไม่เคยโดนนะครับ ล้อยางใหม่4เส้นนะครับ เดี๋ยวพาดูกันก่อน เดี๋ยวเบาเพลงก่อนแป๊บนึง รีวิวกันก่อนนะครับภายในหุ้มหนังนะครับ สีสันสดใสนะครับฟ้าขาวนะครับ ดูกันเลยนะครับ คอนโซลสวยไม่มีแตกหักนะครับซอกมุมเดิมนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับไมล์น้อยนะครับไมล์แท้ด้วยนะครับ 303,000นะครับไมล์แท้นะ อันนี้ทางด้านคนขับนะครับ ไปดูซอกกันดูมุมกันไม่มียับนะครับตะเข็บเดิมนะ ไปดูด้านหน้ากันหน่อย เดี๋ยวผมพาดูรอบคันนะครับดูด้านหน้ากันนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้ เป็นไงครับ RL อยู่ครบนะครับอินเตอร์สวยนะครับพักน้ำใสนะ ไม่มียับนะครับ เครื่องเงียบๆนี่ผมสตาร์ทเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สติกเกอร์ อยู่ครบนะครับไม่หายนะแท้นะครับ รอๆเลยนะครับสวยๆนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ปิดลงนะ สีบางๆนะครับ สีสวยบางเดิมนะ ภายในครับ ภายในหล่อๆเลยนะครับ เรียบเลี่ยมเลยเลี่ยมๆเลยนะครับนี่เป็นไงครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับไม่มีชนนะครับรับประกันนะครับ วิ่งทางไกลสบายนะครับผม test ให้แล้วนะครับ เป็นไงครับแม็กพร้อมยางใหม่นะครับ ใช้งานกันยาวๆนะครับบันไดสวยนะครับพื้นเพลินสวยนะครับ คันนี้ได้เบาะ4แถวด้วยนะครับ เอาไปใช้รับนักเรียนได้เลยนะครับ จอกงจอกลางมีครบนะครับระบบไฟใช้ได้ครบนะ เป็นไงครับเบาะใหม่ทุกแถวนะครับ สวยๆนะครับไม่มีฉีกขาดนะครับ ภายในสะอาดนะครับไม่มีราขึ้นนะครับ เครื่องเสียงมีนะครับคอนโซลกลางสวยนะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับโลโก้ยังอยู่นะครับ ดูรอบคันกันก่อน คันนี้ได้เบาะ4แถวนะครับ อยากได้3ก็พับเบาะที่4นะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ภายในสวยๆเลี่ยมๆนะครับ เม็ดอาร์คดูเม็ดอาร์คกันก่อน เม็ดครบนะครับไม่มีเม็ดหายนะครับไม่มีรอยเชื่อมใหม่นะครับ ได้เดิมๆเลยนะ เดิมๆมันต้องอย่างนี้นะครับเดิมจ๋าเดิมจ๋านะครับ ดูซุ้มด้านในกันบ้าง สะอาดนะครับไม่มี สนิมนะครับ เลี่ยมๆเลยนะครับ สีสันนะฮะสวยงามบางๆนะครับ บางทั้งคันนะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องกันนะครับปัจจัยหลักเรานะครับ อันนี้สตาร์ทเครื่องไว้เรียบร้อยเปิดแอร์เย็นฉ่ำนะครับ บัตหน้านะครับเพิ่มแผงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวผมเอนนี่ลงก่อน อันนี้เอนลงได้เลยนะดูซอกข้างในครับ ก็เลี่ยมๆนะ สะอาดสะอาดนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องกันนะครับปัจจัยหลักของเรานะครับ วิ่งทางไกลไม่มีงองแงนะครับ แห้งๆนะครับเงียบๆนะเครื่องนะครับ แห้งๆเลยนะครับ ไปดูไอกันสิมีไอไหม ไอไม่มีนะครับ แห้งๆเลยนะครับพลาสติกยังอยู่ครบนะครับเดิมจ๋านะฮะ แบตเบิดใหม่นะครับ เดี๋ยวผม เอาอันนี้ลงเงียบปิดเลยนะเป็นไงครับเงียบนะครับ แอร์ออกแรงทุกช่องนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าแอร์จะไม่แรงนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าแถวหลังจะแอร์ไม่ถึงนะครับ มีช่องแอร์ทุกแถวนะครับ เปิดความแรงเลยบัดหน้าไม่ต้องกลัวนี่แรงเป็นไงครับเสียงลม มา เบาะสวยนะครับมีม่านรอบคันนะครับคันนี้ จอ ใช้งานได้นะครับจอใช้งานปกติเลยนะครับ รถอยู่สอยดาวจันทบุรีนะครับมีบริการส่งนะครับ คันนี้ใครจะได้ไปนะครับจะได้ไปอยู่จังหวัดไหนนะครับนะ สวยๆงามๆแบบนี้นะครับ สวยสวยบางเดิมนะครับ ไม่มีชนนะครับ ผมไม่เอารถชนมาขายอยู่แล้วนะครับ คันนี้ป้ายฟ้าแท้กำเนิดนะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับ หายากครับอย่างนี้นะฮะ ไมล์น้อยด้วย 330,000นะครับ ไมล์แท้นะครับ เงียบๆเลยนะครับ เครื่องนะครับ พร้อมใช้งานเลยครับ กันชนนะครับ มีหน้าหลังเลยนะครับ เหมาะสำหรับรับนักเรียนเลยนะครับ เครื่องเงียบๆนะฮะวิ่งทางไกลสบายนะครับ นี่ครับ ผมเทสให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในสวยๆนะครับ เลี่ยมๆนะครับ เบาะสีสันสดใสนะครับ ฟ้าขาวนะ จะขาวก็ไม่ใช่นะครับ น่าจะเป็นนั่นแหละ ฟ้าขาวแหละ <laughs> ครีมฟ้านะ ครีมฟ้านะครับ สวยทุกแถวนะครับ รถสวยพร้อมใช้นะครับ สวยๆเลยนะครับ รถอยู่สอยดาวจันทบุรีนะครับ ติดตามรถใหม่ได้ที่นะครับ Facebook เบียร์รถบ้านก็เบียร์รถบ้านนะครับ Facebook นะครับ เป็น เบียร์สอยดาวขับนะครับ ในเพจอีกช่องทางหนึ่งก็เป็นช่องของ YouTube นะครับ เป็นช่องเบียร์รถบ้าน99เจริญยนต์นะครับ รถอยู่สอยดาวจันทบุรีนะครับ มีบริการส่งนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องอีกแล้วนะครับคันนี้ ได้บางได้เดิมได้มือเดียวป้ายแดงได้ฟ้าแท้กำเนิดนะครับ ดูครับ สวยๆเลี่ยมๆนะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องเสียงกันนะ ผมว่าได้อยู่นะ ฟังกัน เราได้ยินไหมเดี๋ยวปรับแป๊บ เครื่องเสียงลั่นๆเลยนะฮะ ได้อยู่นะครับ มาดูกันนะครับคันนี้จะได้ไปอยู่จังหวัดไหนนะครับ จองก่อนได้ก่อนเหมือนเดิมนะครับสำหรับที่นี่จองเงินได้รถนะครับ สวยๆบางๆนะครับ โอเคนะครับ